สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็พบกับช่องของเรานะครับ ช่องเก่งจริงแท้ขอนแก่น วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน วัดสังฆปรีดีนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมอยู่ กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามให้ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจหรือกดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ จะได้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนมาให้รับชม วันนี้ตรงกับวันที่11 มีนาคม 2566 นะครับ วันเสาร์นะครับ ก็เลยมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมมีวัตถุมงคลก็คือเป็นเนื้อเงิน รุ่นมนต์พญาเสือเฒ่านอนกินมานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปรับชมในคลิปวิดีโอกันนะครับ มีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะ เนื้อสัตตะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นกับขอบพระคุณนะครับ ตอนนี้ประมาณ 800 ก็คือให้มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่องของเรานะครับ เก่งจริงแท้ขอนแก่น วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน วัดสังฆปรีดีนะครับ นี่นะครับ ช่องของเราเก่งจริงแท้ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็คือฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 วันเสาร์ที่ 11 มีนา 2566 นะครับ เป็นวันเสาร์วันหยุด มาทำวิดีโอลงก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาให้ได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่บอกไว้คราวที่แล้วเนาะว่าจะเอาเนื้อเงินพอดีเนื้อเงินเพิ่งมาถึงนะครับ มนต์พญาเสือเฒ่า มีเนื้อทองแดง เนื้อสัตตะหน้ากากนวะ อันนี้เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ อันนี้ประธานรองประธานกรรมการนะครับ ท่านไหนที่สนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ ติดต่อกับผมได้คือทางนี้เลยนะครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ ส่วนตัวนะครับ LINE ก็สามารถเพิ่มได้ ส่วนทางนี้เป็น ID เพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับ เก่งนี่คือชื่อเล่นนะครับ เก่งชื่อเล่น จริงแท้ก็คือความจริงและวัตถุมงคลที่แท้ของหลวงพ่อไฉนนะครับ นี่คือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ส่วนนี้คือเลขที่บัญชีครับเพื่อนๆเวลาโอนเงินกดยืนยันก็ขอให้เป็นชื่อนี้นะครับ ชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับ มีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นมาทุกคลิปที่ลง แล้วก็ลูกค้าเก่าที่สั่งเพิ่มนะครับก็ดีใจที่ลูกค้าเก่าสั่งกลับมาซื้อ นะครับส่วนลูกค้าใหม่ก็มีอย่าง คุณพี่บุญส่งอยู่นครพนมเนาะ อยู่อะไรนะ กุตะไก้นะครับตำบลกุตะไก้ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวขออวยพรก่อนเลยดีกว่าขอให้เพื่อนๆที่รับชมอยู่ในขณะนี้และที่กดถูกใจนะครับกดติดตามผมขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนทำการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสำเร็จลุล่วง มีโชคมีลาภ นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำงานอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะครับมีแต่ความมั่งมี สีสุขนะครับสาธุ มาชมวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อก็จะมี จริงๆก็คือมันก็เคยลงไว้ในหลายคลิปเนาะแต่ว่าพอเรามีชิ้นใหม่มาอะไรมาเราก็อยากมา อัพวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆได้รับชม ถือว่าได้รับชมอย่างน้อยๆคือได้เห็นของแท้ เพื่อนๆก็ได้รับชมไปเพลินๆด้วยนะครับ ส่วนการรับชมก็คือ เดี๋ยวเราให้ดูจะเป็น ในลักษณะการสร้างก็ของหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนก่อนบางทีมีลูกค้าถามมาก็คือ เนื้อทองแดงนี่ส่วนใหญ่จะไม่มีตลับนะครับแล้วจะมีเป็นบางรุ่นนะครับมีนะครับอย่าง สมิงคลองเมืองนี่มีนะครับแล้วก็อะไรนะจะเป็นรุ่นก่อนๆจะเป็นพวกเหรียญเสมาเสืออมตะอะไรเงี้ยนะครับมีนะครับ ส่วนใหญ่เนื้อล่างๆก็คือขอพูดหน่อยเนื้อปอกกับเนื้อทองแดงจะไม่มีกล่องนะครับ ส่วนเนื้อเงินนี่มีหมดเลยนะครับ เนื้อเงินก็จะมีตามนี้นะครับ อันดับนี้ก็จะมีเข้ามาดูเดี๋ยวเราชม เนื้อเงินเลย เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ มนต์พญาเสือเฒ่านอนกินนี่เป็นวิชาเขาเรียกว่าวิชา ที่สามารถปลุกเสกได้เฉพาะปีขานคือปีที่แล้วนะครับ12 ปีครั้งหนึ่ง แล้วเกจิที่ปลุกเสกคือหลวงพ่อไฉนท่านก็เกิดปีขานเหมือนกันนะครับ เสือเสกเสือครับยิ่งเข้มแข็งเข้มขลังเข้าไปอีกนะฮะ เขาจะมีตำรับนะครับตำรับวิชาในการ ปลุกเสกนะครับของหลวงพ่อ เดี๋ยวชมนะครับนี่คือเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวชมเนื้อเงินเลยอันแรก นี่ ชัดไหมเอ่ย เพื่อนๆได้รับชมนี่ครับ ออกเมื่อปีที่แล้วนี่คือพระป่านะครับ ปี 2565 คือปีที่แล้ว นะครับ นี่คือลงยาแดงลักษณะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เลยนะครับ มีตรงองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์เลย ด้านหน้าเหรียญนี่คือพยัคฆ์คำรามนะครับ เวลาคนห้อยเราห้อยออกได้ ห้อยออกมาครับ พยัคฆ์คำรามนี้ที่นี่ก็คือเป็นการ แบบข่มขวัญศัตรูแบบศัตรูที่จะเข้ามานะครับ ก็คือเราจะ คล้ายว่าสยบ นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้เขามาคิดแบบไม่ดีกับเราอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีอันนี้เป็นทองแดงนะครับ สวยครับทองแดงจะเป็นผิวรุ้งมันปู นี่ยังหลักร้อยนะครับ ที่ให้ชมก็คือ <laughs> ไม่ว่า เพื่อนๆที่มีกำลังก็สามารถบูชาได้นะครับ เนื้อเงินนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงก็คือมีทองแดงทองแดงก็คือยังหลักร้อยนี่ก็หลักร้อย อันนี้จะเป็น เนื้อสัตตะหน้ากาก ปลอก ใช่ อันนี้เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก บางที ใครที่อยู่ในเมืองเนาะอาจจะเจอฝุ่นเยอะ อย่างถ้าใครอยู่โอ้อากาศบริสุทธิ์ก็ถือว่าน่าอิจฉานะครับ คนในเมืองก็ ฝุ่นเต็มเลย ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันที่ที่เขาบวงสรวงก็ บวงสรวงพญานาคครับ นาคาลำลึกนี่ผมก็ได้เข้าไปร่วมอยู่นะครับ ไปทำบุญ ถือว่าไปร่วมงานเนาะ แต่เราก็อาจจะไม่ได้มีรูปภาพอะไรมาให้ดูเยอะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไป ถ่ายรูปอะไรมากมาย ก็คือเราอยู่ในพิธีนะครับ กลัวว่าเข้าไปเดี๋ยวเกะกะเขา แต่ส่วนหนึ่งก็คือมี คนเข้าร่วมเยอะมากนะครับ ท่านไหนที่อยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้ก็คือมาครับมาที่วัด ตอนนี้ก็คือเปิด เขาเรียกว่าเปิดโอเพ่นเนาะ เพราะว่าโควิดมันก็เบาแล้ว ส่วนท่านไหนที่จะสักก็คือ สักก็เขาจะปิดสักวันพุธกับวันพระนะครับ นอกนั้นก็ เปิดปกติ ทักมาก็ได้ครับ เผื่อว่าท่านไหนอยากเข้ามาว่าเขาเปิดสักวันไหนเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่ นะครับ อันนี้เบอร์ เดี๋ยวดู number เบอร์82เอาไปเสี่ยงโชคครับเพื่อนๆ <laughs> 82เป็นเสือเฒ่าที่นั่งทับกองสมบัติอยู่นะครับนี่ ถือซะว่าหากินเก่งหากินมาได้เยอะได้เยอะก็เลยมีเก็บเยอะ มีกินจนแก่จนเฒ่านะครับ แต่ก็มีความขยันในตัวอยู่แล้วเสือมีความขยันในการล่าเหยื่อในการ เอาตัวรอดในการอาศัย ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดๆนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ที่หากินเก่ง ส่วนเสือที่ยืนอยู่ข้างหลวงพ่อนะครับทั้งซ้ายขวานี่คือเสือสยบไพรก็คือเสือตัวที่7เสือหัวขาดตัวที่7นะครับ เป็นเสือสยบไพร ส่วนพยัคฆ์ก็นี่ไงเอาไว้ จัดการศัตรู หลวงพ่อท่านเป็นเอกเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ รบกวน เพื่อนๆก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เมื่อกี้มีสายเข้า ยังมีอีกหลายๆรุ่นนะครับเพื่อนๆก็ ลองรับชมดูนะครับมีทั้ง5พยัคฆ์5พยัคฆ์เหรียญเปล่าเหรียญ เลี่ยมแล้วนะครับแซยิดอะไรอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้มาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอามาให้ได้รับชมกันนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมครับโทรมาได้ผมจะส่งให้ครับ มีหลวงพ่ออยู่รูปนึงอยู่น่าจะชัยภูมิ ส่งไวจังส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแล้ว แกดีใจมากเหรียญของเราสวยแกชมว่าเหรียญสวยใช่ครับเราจะคัดเหรียญ ที่ค่อนข้างเกิน 95% ขึ้นไปนะครับแล้วก็เอามาลงแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเพราะสวยแต่ละคนสวยแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็จะมีอะไรก็เดี๋ยวเอามาอัพลงให้นะครับรอบต่อไปน่าจะเป็น7กษัตริย์พญานาค7กษัตริย์เพราะหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีเข้ามาใหม่แต่เข้ามาไม่เยอะนะครับเพื่อนๆเข้ามาประมาณ2เหรียญหรือ3เหรียญเนี่ยผมจำไม่ผิดมีทั้ง ปอกลูกปืนแล้วก็เนื้อทองแดงแต่ทองแดงไม่ได้ผิวไฟมากนะครับไม่ได้มีความสวยอะไรมาก ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้รับทราบว่ารอบหน้าจะเป็น7กษัตริย์นะครับ โอเคครับได้เวลาแล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณที่รับชมอยู่นะครับและกดติดตาม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ แอน